สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปช่องใหม่เสือพามานะฝากด้วยนะครับทั้งสองช่องมีอะไรเกิดขึ้นที่สวนยางครับเดี๋ยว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 นายโพธิวิ่งมาอย่างรวดเร็วต้องมีอะไรแน่ๆเลย
มีอะไร มีอะไร
มีอะไรมีอะไร
อ๋อป้าแมวให้คุณแม่สีข้ามให้ไทยบ้านนอกแล้วก็สามณีกับชัยอะ
โอ้ครับผม
โอ
ค่ะ
อ๋อ
้
ครับขอบคุณ
สีขาว
สีข้าวข้าวใหม่ค่ะข้าว
ข้าว
อ๋อเข้าใหม่เลย
ใหม่
ข้าวใหม่อืม
อืม
แกะกล่องหรือยังนี่
แบกเอาเลยนะคะ
แกะกล่องแล้ว
อ๋อ
โอ้โห
เป็นยังไงหอมบ่
โอ้หอม
โอ้หอมขนาดเลย
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งหอมไหมหอมไหม
หอมอีกหอมอีก
หอมบ่
หอมข้าวโอ
โอ้โห
ข้าวหอม้ข้าวหอมโอ้โห
ข้าวหอม
โอ้ย
หอมข้าวใหม่
หอมข้าวใหม่ หอมจริง
แบกเลย โอเค
โอ้ย ขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ได้ให้ได้แปดนาทีข้างเอาไว้
โอ้ยว่าบาปแท้
อ่ะเดินเข้าบ้านเดินเข้าบ้านเดินเข้าบ้านทางนู้น
ให้ได้แปดนาที
เดินเดินเข้าบ้านทางซ้ายมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน
สี่แล้วนะคะสี่
ๆอวยพรอวยพรหน่อยทีให้เราอวยพร
ท่านได้ข้าวใหม่แล้วท่านจะกินเลยไหมฮะ
เอา
หรือว่ายังไง
น่ารักมากครับแม่ผู้ใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเอา มันจะไม่ได้ฉากนั้น เออเอาเอาขึ้นเอาไว้เหมือนเดิม
โอ้ยผู้กำกับก็ได้เนาะ
เออ มันมันต้องเอาฉากนี้
ผู้กำกับ
พูดกินกับ
เอาสากแบกเหรอ
แล้วคุณจะ
อาฉากแบกนี่แหละแม่
หุงมื้อนี้เลยบ่หรือว่ายังไง
ชัยลุง
ข้าวนี่ขั้นตอนเนาะ
อยู่ครับ
เออ
อืม
ก็กว่าจะเป็นเม็ดข้าวได้นี่
นะครับ
อืมใช่ค่ะ
อืม
ฟังก่อน
เออเขาก็ต้องขอบคุณทาง
สวัสดี
คุณแม่อ้อเพิ่นคุณแม่ผู้ใหญ่เพิ่น
โอ
ครับผม
เอ้อที่เพิ่นได้มีการปักดำทำนา
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
อืม
ต้องรอระยะเวลาหนึ่งปี
เออ หนึ่งปี
แม่นก็เฮิงรายเดือนได้นี่ ตั้งแต่ดำหน้าเดือนใดฮึ
ตัดต้นอะไร
เดือนแปด
ดำนาเดือน
ของลุง
มิถุนา
อ่ามิถุนา
ไม่เดือน
นา
กรก
แปด
สิงหากันยาตุลาพฤศจิ
ฎา
โอ้ใช่ใช่
กา
เดือนแปด
ดำเนาะ
กรกฎานี่แหละ
เออกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
ไม่เราไปดำวังเยี่ยมก่อนเออเดือนเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนเจ็ด
ค่ะประมาณนี้ค่ะ กรก
อ่าเดือนเจ็ด
สี่ห้าเดือน
ฎา
สี่หาเดือนก็จะได้ก็จะ
เออ
ครับสี่ห้าเดือน
โตเนาะ
แม้นกว่าจะเป็นเข้าวเป็นห่วง
ใช่
อ่า
ดำนาเรียบร้อยก็จะก่อนไปเกี่ยวไปยังเรียบร้อย
ครับ
เอามาเข้าเหล้ามาฟาดมายังเนาะแม่หมอฮอนเหล้า
ค่ะ
ครับ
เรียบร้อยใส่กระสอบ กว่าเอาไปสีอีก
อืม
เออว่าจะไปสีสีเรียบร้อยบ้านนี้แม่นบ่ล่ะ
อืม
ว่าจะไปเอาเข้าในโรงสีมาไว้อยู่เฮือน
อืม
ว่าจะมาอยู่เฮือนมาฮอดพี่
อืม
อืม
แต่
สำคัญคือสู้แรงอกแรงใจที่เพิ่นมอบให้ข้าวหนึ่งเม็ดนี่มีคุณค่าแน่นี่บ่แม่นธรรมดาแน่นี่เออเพราะฉะนั้น
ครับผม ครับ
เน็ตหลุด
เวลาเราเอามากินก็ต้องกินให้หมด
เออนั่นแหละ
เออบ่ทิ่มบ่ขว้าง
ครับผมอันนี้เป็นข้าวสวยหรือข้าวยังไง
อาคุงแบบ ช่วงเจียก็
ข้าวเหนียวค่ะเป็นข้าว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวบ่แม่นข้าว
เตี้ยแล้วนี่แหละเหนียวเหนียว
อ๋อ
เจ้าข้าวน่ะสวยอยู่แล้ว
นี่แหละ
ข้าวน่ะไม่ว่าจะเป็นเหนียวหรือเจ้าก็สวยอยู่แล้ว
อ๋
ว้า
เออเข้าใจเนาะ
อ ครับผม ครับผม
เออ เพราะว่าแต่ละเม็ดนี่ข้าวไม่ได้หักเลยนี่
ครับ
เวลาไปสีลงสีนี่คือสีสวยๆเนาะงามได้นี่เนาะ
ค่ะสวยอยู่
อ่า
สลอย
แต่
สวยแบบแม่
สอยลอย
มีเม็ดหญ้าปนอยู่
ออฟเลยเออ
สลอยแปลว่าอะไร
ขอบคุณค่ะ
โอ
สวยทั้งกายทั้งใจสวยจากข้างในมาสู่ข้างนอก
้ บ่ปฏิเสธ บ่ปฏิเสธ
อ๋อ อ๋อค่ะ
โอ้มันนักก็ได้นี่
ยอมรับด้วยดี
มันนักก็ได้นี่สิให้ไปจังใดนี่
ฮะ แล้วท่านจะหุงวันไหนครับ
เอาแบบนี้
ครับ
ก่อนที่จะหุงให้ท่านมาแบกแทนผมแล้วผมจะถ่ายแทนท่านเอาแบบนั้นซะ
โอ้ว่าจะแกล้ง
เออ
ที่ที่แน่ๆ
ให้สักได้แปด
ก็
ก็ต้อง
นาทีสักหน่อย
เอา
ขอบคุณคุณแม่แมวนะคะ
เราอันนี้เป็นข้าวเหนียวเนาะเราก็ต้องเอาไปไปหม่าซิก่อน
ป้าแมวข้าวข้าวเหนียวค่ะต้องไป ไปแช่ก่อนนะคะ
ครับผม
เออ
แช่ก่อน
แช่น้ำ
เออ คำว่าหม่านี่คือการแช่ตามภาษาอีสานนี่คือเอาข้าวมาใส่น้ำแล้วก็เช้าแล้วก็
เขามีสูตรลับแล้วทุกวันเนี้ย
ฮะ
เขามีสูตรใหม่แล้ว
เป็นอะไรเนาะ
สูตรยังไงคะ
สูตรไม่ต้องแช่
เอาทำไงล่ะ
อ่าว่า
ต้มต้มน้ำร้อนๆแล้วก็ลวก แล้วก็เอาไปนึ่งได้เลย
โอ
เอาจริงเหรอ้คะโพธิ
ว่าปั่นสิต้มไก่แล้วบัดนี้
นั่นเดว่าวว่าวว่าวแล้วบ่เสือแอดไซ
ฮะ จริงเหรอ
อืม
มาเขาเขาไม่เชื่อว่า
มาเลยค่ะมามาหน่อยค่ะ
ลวกน้ำร้อนแล้วก็หุงได้เลย
อ่าไม่ต้องแช่เหรอข้าวเหนียวอ่ะก่อนนึ่ง
อ๋อไม่ต้องครับ
อ้าวเหรอ
นั่นไง
ถ้า
อ้าว
เขา
เออฟัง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 เพิ่นเว่าฟังฟังฟังเพิ่นเว่าอ่าเชิญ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 
เขาบอกว่า
เชิญค่ะ
เชิญ
เดี๋ยวไทยบ้านนอกแกหนักแล้ว
โอ้โห
อ่า
คือ
นั่น
ขอบ
โอ้โหก็เอาลงก่อนเป็นไรอะ
เออ
อ้าเอามา
ครับ
มันมันบ่ได้สากมันบ่
ใส่รถ
มันอ๋อมันไม่ได้ฉาก
ได้สาก เอออ่าท่านท่านท่านอธิบายให้เพิ่นฟังว่าการมาเข้ามายังไง
คือข้าวอะ ข้าว คือ
เอาไป
โอ้โห
หนักแล้วไม่ไหวแล้ว เอาไปเก็บก่อน
ผมนึกว่าจะแบกโพไว้ก่อนนะข้าวเขาบอกว่าให้แช่
ไปแล้วพี่น้อง
แช่น้ำไว้ประมาณห้าเอ่อสิบนาทีก็ได้สิบถึงสิบห้านาที
อืม
แล้วก็ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ยกลง พอยกลงเสร็จปุ๊บก็เอาข้าวที่ที่เราแช่ไว้นั่นรินน้ำออกให้แห้งแล้วก็เทใส่น้ำร้อน
อืม
โอ
แล้วก็ช
อืม
้
นประมาณห้าห้าถึงสิบนาทีเหมือนกัน ให้
โอ้
ให้ยางข้าวมันออก ถ้ายางข้าวออกเสร็จแล้วเราก็เอาไปนึ่ง นึ่งเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ข้าวมันจะทำให้ให้ข้าวนั้นนะนิ่มทั้งวัน
โอ้โห
ถึงค้างคืนถึงตอนเช้ามันก็ยังนิ่มอยู่
โอ้โห
เพราะว่าข้าวที่
อืม
จำไว้เป็นเคล็ดลับนะเรา
มันแข็งเพราะว่าที่มันแข็งเขาบอกว่ามันมันมียางข้าวอยู่
อ
ที่เป็นน้ำนมข้าวอะไรพวกนี้เป็นยางอะ
ื ม
อ๋อ
นะครับ มันทำให้ตัวนั้นนะหลุดออกไป แล้วทำให้ข้าวมันมันนิ่มแล้วมันนั่นตลอดทั้งวัน
เราก็มีความรู้เพิ่มเติมแล้วคราวนี้
ไม่ต้องไปอุ่นบ่อย
อืม
เขาว่างั้นนะครับ
แต่ทำอย่างนี้แล้วมันทำให้อ่า
วิตามิน
เขาเรียกว่าวิตามินที่มันอยู่ในข้าวมันมันจะไปหรือเปล่า
ยังอยู่ครับไม่อยู่ยังอยู่
เพราะว่าปกติอะเวลาเราหุงข้าวหรือยังนะ
ครับ
อันน้ำข้าวอะมันจะมีประโยชน์
ใช่
แต่นี่เราออกหมดแล้วมันยังมีประโยชน์อยู่ไหมครับ
มีครับยังมีอยู่ใช่
ยังมีอยู่ใช่ไหม
อืม
ที่ออกนี่ที่มันผ่านน้ำร้อนมันจะเป็นยางข้าว
เป็นอย่างข้าว
แต่ถ้าเราต้มข้าวน้ำเดือดๆแล้วเอาข้าวลงไปอันนั้นนะวิตามินออกหมด
ครับ
อื
ครับ อันนี้เรา
โอ้มีความรู้เยอะ
ม
เราแค่เอา
จังเลยดีกว่าไม่มาแถวนี้นะวันนี้
เอายางข้าวออก
ครับผม
เอาแค่ยางข้าว
นี่โพธิ สมมุติว่าเราลืมหมาข้านี่ก็ได้เคล็ดลับใหม่แล้ว
ครับ
ได้เคล็ดลับใช่ไหม
ใช่มาสักห้านาทีสิบนาทีก็เอาไปผ่านผ่านน้ำร้อน
อืม
แต่น้ำร้อนอย่าเอาไปใส่น้ำเดือดนะ
อ่าแช่แช่ไว้ห้านาทีสิบนาที แล้วก็ต้มน้ำร้อน
ใช่ ตรงน้ำร้อน
แล้วก็ลวกเลย
ให้น้ำร้อนมันเดือดๆเลยนะฮะแล้วเราก็ยกลง
แล้วแล้วแล้ว แล้วเททิ้งใช่ไหมคะที่เราไอไอไอน้ำที่เราหมาสี่ห้านาทีอ่ะ
ครับ ใช่
โอ
แล้วก็เท้ทิ้งเลย
ค่ะ
ครับ น้ำที่เดือดๆแล้วก็เททิ้งไอ้พอเอาข้าวลงไปคนคนเรื่อยๆนะฮะอย่าไปแช่ทิ้งไว้นะ
อืม อืม
คือต้องคนเรื่อยๆให้ยางข้าวมันออก
ต้องคนนะเดี๋ยวมันสุกก่อนเด้อ
อืม
ใช่อย่าไปทิ้งไว้ห้าที่สิบนาทีไม่ได้นะฮะอันนั้นนะไปนึ่งอีกทีหนึ่งข้าวเละเลย คือเราต้องคนให้ยางข้าวมันอ้อก
โอ
ใน
ให้ความเย็นกับไอไอไอระเหยไอร้อนมันออกเนี่ย
ใน จะเอาคลิปจะเอาคลิป
จะดีนะครับ จบแล้วครับ
เอาจะมาจบ
เอาให้แก
จบแล้ว
เริ่มใหม่
หน่อย
เริ่มใหม่อ่ะส่งมอบใหม่
โอ้โห
อ่ะแม่ผู้ใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
โอ้
อ่ะ
ส่งมอบใหม่
โอ้โห
อ่า
ส่งข้าว
อธิบายอธิบายใช่ไหม
อ่า
อธิบาย
เอาเอาเอาสิบสองนาทีเด้อ
นะฮะ โอ้โห
อ้าว
ห้าผมทำสิบเลย
โอ้
ก็นะครับผมมัน
นะครับ
ขอบพระคุณเนาะนะอัน
ครับต้องขอขอบคุณ
เอาป้าแมว
ครับผม
ป้าแมวนะฮะป้าแมวนะฮะผู้ใหญ่ใจดี
ป้าแมวนะครับที่ได้นำข้าวฝากแม่ผู้ใหญ่มานะครับแม่
ค่
ครับ
ผู้ใหญ่ได้จัดส่งมาถึงแล้ว
ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับทั้งผมและลุงพันธุ์ก็ได้ข้าวเรียบร้อย
นี่นะคะคลิปนี้
ครับ
ครับผม
เท่านี้นะคะเจอกัน
นะครับก็ต้องขอขอบคุณมาก
เดี๋ยวเป็นหยัง เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวอย่านั่งครับ
ฟัง
ลุกลุก
นะ
ฟังคนเว้า
ลุกบะ
โอ้ยว่าปะนั่นครับ
มันมันบ่ได้ฉากมันบ่ได้ฉากลุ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 ก
โอ้ย
ฉากมันไม่ได้
ถ้านั่งผมจะได้
ก็
มันไม่สวยอย่างนี้
ผมจะได้
ป้าแมวเนาะ
อุตส่าห์นั่งให้แล้ว
ค่ะป้าแมวค่ะ
ป้าแมวเพิ่นเพิ่นเพิ่นอยู่ใส่เนาะนี่
โอ้แม่แม่ก็ยังไม่ได้ดูทักแต่เห็นอยู่ในไลน์แกบอกว่ามีข้าวใหม่ไปให้ไทยบ้านนอกไหม
ครับ
โอ้บ้านบ้านเพิ่นอยู่ลายเนาะบ้านเพิ่นเนาะโอ้เห็นเห็นอยู่ในลายนะบ้านเพิ่นอยู่ลาย
ครับ บ้านมันอยู่ลาย
แกก็เคยให้ทำอะไรหลายอย่างแล้วล่ะค่ะเลี้ยงยูทูบเบอร์ก็ให้ทำ
อ๋อครับผมก็
อ๋อป้าป้าแมวนี่คือบ้านเขาทำทำบ้านอยู่ในไลน์บ่
ครับ ครับ
ก็คือ
ก็บอกว่าอยู่ลาย
เห็นอยู่ในไลน์
อ๋อ อยู่ในไลน์
ก็ในนามเอ่อ
เอ่อ
ครับ
พี่ชัยชัยชาแนลเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วก็
ครับผม
ผม
ลุงพันธ์ไทบ้านนอกเด้อนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณ
ครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณอ่าครับ
เป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ก็คือเอ่อข้าวที่ท่านให้มานี่
ครับ
ก็ทำให้เรามีชีวิตรอด
ครับ
ครับ
อืมรอดแบบไหนก็คือบริกินจากสามมื้อนี่ยุ่งนะเอออันนี้ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ
ครับ
แต่แต่หนูไม่ถึงหรอกค่ะไทยบ้านนอกวันเดียวหนูก็โอ้ใจจะขาดแล้ว
เออ
โอ
โอ้ครับผม
ถ้าไม่ได้กินวันเดียวนะ
้ ครับ
โอ้
เคยเคยไม่กินข้าวสูงสุดเท่าไหร่
หิว
ฮะ
เคยไม่กินข้าว
แม่ผู้ใหญ่นั่นเหรอคะ
โยกสูงสุดก็กินลายติ๊บอยู่หั้นแหล้ว
บ่กินข้าวเลยจากมือบ่เคย
วันเดียว
วันเดียว
โอ
อืม
้
ไม่เป็นหยังคือบ่กินข้าววันเดียวอกหัก
อ้าวไม่ได้ว่าแล้
อ้า
อ๋
ว
วอันนั้นก็ได้
อนึกว่าอกหักงอนกันกับท่านเต่า
โอ้ยงอน
อืม
โอ้
บ่อยอะค่ะโพธิ
งอนบ่อยบ่
อ่า
ค่ะ ตอนนี้เราไม่ได้ไปนอนด้วยกันนะ
หมดหมดหมดภาระ
เผย
เออ
หน้าที่
แล้ว
หมดพละครับ
ของเฮาแล้วบัดนี้เอ่อต้องหันหันกล้องไปทางพุ้
งั้นก็
นอนที่
นบัดนี้
ครับหันไปหาแม่ผู้ใหญ่นะฮะ
บ้านคุณแม่นะพ่อผู้ใหญ่ไปนอนนู่น
นอนนา
เอาบอกแยกกันนอนแล้วบอกสมือนี่
แยกกันนอน
เอาแล้วเผยแล้วคลิปนี้นะฮะ
เออ
เดี๋ยวว่างๆผมจะไปสัมภาษณ์ทั้งสองคน
ไปสัมภาษณ์เลยพ่อปานอะกลางเต็นท์นอนที่นู่น
ครับ โอ้โหงานนี้นอนกันคนละมุ้งแล้วนะฮะ
อ้าว
เอาอีกคลิปหนึ่งเอาอีกคลิปหนึ่ง
FC
น้องสวัสดี
คลิป
เอา
ครับ
คลิปแยกกันนอน
โอ้โห
เอาละ
นะครับ
อ่า
จากแคลิฟอร์เนียครับกดไลค์ใจ
เดี๋ยวผมทายให้บัดนี้
แม่ผู้ใหญ่
จัดการให้เอง
เสร็จแล้วแม่ผู้ใหญ่
อีกคลิปหนึ่งนะฮะ
อ้าวคลิปอะไรอ่ะสัมภาษณ์
คือ
เอาคลิปแยกกันนอน.
มา